นี่ดีม
ฮะ
ได้ข่าวว่าที่บ้านเรานี่มีคนซื้อบ้านใหม่อีกเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
คนเนี้ยเขาไปซุ่มทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวมา
ถูกหวยเปล่า
ไม่เขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง
ไหน
เขาได้เงินเกษียณมาแล้วเขาก็ซื้อบ้านหลังใหญ่เลย
ได้เงินเกษียณเหรอ
ใช
อ่ยากเห็นแล้วเนี่ยคือตัวอะไรเนี่ย
นี่เลย
เซนเหรอ
เขาเลียมือให้ผมด้วยเขาเลียมืออย่างอร่อยอร่อย
อ๋อ ซูซูนะครับโหซูซูนี่มีบ้านใหม่แล้ววันเนี้ย
ใช่วันนี้ซูซูมีบ้านใหม่ค่ะหลังจากที่เขานะคะทุ่มทุนสร้างในการแสดงในช่อง DING DONG DAD นะคะเขาก็ได้รับเงินเกษียณก้อนโตในการมาซื้อบ้านหลังใหญ่หลังนี้
โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูบ้านของซูซูเลยนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง
ได้ ใช่ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่นี่คือบ้านซูซูสั่งมาจากสิงคโปร์เลยนะเนี่ย
สั่งมาจากสิงคโปร์เลยเหรอแล้วมันดีกว่าอันเก่ายังไงอะ
เดี๋ยวต้องมาดูเดี๋ยวดิมแกะให้ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
อยากเห็นแล้วเนี่ยนี่ดีมในมือนี่อะไรอะ
อันนี้คือเป็นพาหนะของซูซู
พาหนะซูซูออกรถใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ ออกรถใหม่ด้วย
นอกจากมีบ้านแล้วมีรถด้วยเหรอมาขึ้นรถเลย
มีรถคันนี้จะทำให้เขาได้อยู่ได้ทุกที่
นี่ขึ้นรถแล้วครับ
รถแห่งความมึนหัว
รถแห่งความมึนหัว
ไม่ใช่
มิโนะ
นี่ระหว่างที่รอพี่ดีมแกะกรงนะก็ให้ซูซูกลิ้งไปก่อนเพื่อกลิ้งออกกำลังกายนะครับช่วงนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะลูกเนี้ย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
มาวิ่งเล่นหน้าบ้านนะครับกับวันสบายๆของซูซู
ใช่
วันที่ได้บ้านใหม่
วันที่ได้บ้านเกษียณหลังใหญ่นะ
ไปซูซูบ้านมาแล้วอุ้ยมาแล้วมันมาดูบ้านแล้ว
นี่พี่นัท มาดู
โอ้โห
โอ
ชุดให้ญ่ขนาดนี้เลยเหรอ่
ชุดใหญ ประเด็นคือเราจะประกอบได้ไหมเนี่ย
ประเด็นคือวันนี้เราจะประกอบเสร็จหรือเปล่า
ใหญ่มาก
มีอะไรบ้างมีรูปปะ
นี่ลูกนี่คฤหาสน์ของซูซูนะคะ
คฤหาสน์หลังใหญ่
โอ้โห
ดิมว่าดิมต้องเรียกคนมาช่วย
ผมเอง
อุ้ยมีคนมาพอดีเลยมาพี่
พี่พึ่ง
พี่ไอ
พึ่ง มาช่วยเร็วเดี๋ยวให้พี่ไอซ์กับพี่พึ่งนะช่วยกันประกอบนะไหนดูแบบ
อันนี้คือมันหมุน
อันนี้อะไรอ่ะ
บ้านคอนโด3 ชั้นเลยเนี่ย
อันนี้มันแบบ โอ้โหหลากสีมาก
ชิงช้าสวรรค์หรือเปล่า
อ๋อ
ช้าสวรรค์
สงสัยว่าผมจะให้ซูซูไปแบบงานวัดไงแล้วก็
เป็นธีมงานวัดเหรอ
ติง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 
อันนี้น่าจะเป็นที่หมุนเล่นนะครับอันนี้มีโหลแบบ
น่าขวดน้ำ
ไม่ใช่ขวดน้ำ
เหมือนอยู่ในอวกาศ
คืออะไรเนี่ย
ที่นอนเปล่า
หนูอิจฉาซูซูจังเลยพี่นัท
อย่ามาแย่งบ้านซูซูไม่ได้นะ
อานัท ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่
ทำไมบ้านหรูจังอ่ะ
เห็น
ไอ้มันมีฟิล์มอ่ะอีกหน้าหนึ่ง
ในรูปมันมี 2 ชั้นด้วย
เห็นในรูปมี2ชั้นด้วยเหรอ
ใช่มี2ชั้น
ที่ลอกมา
โหอลังการมากเลย
พี่ไอบอก3ชั้น
3ชั้นเหรอสรุปว่ากี่ชั้นกันแน่เนี่ย
หนูอยากเกิดเป็นซูซูเลยอ่ะ
ผมว่า3ชั้นตามที่พี่ไอคิด
ใช่มันใส
ใส่เลย
เฮ้ยซูซูไปนู่นแล้วอ่ะ
ซูซูมากลิ้งมาเส้นเตะบอลกันดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวซูซูพวกแตก
อ๋อเหรอ นี่นะครับโอ้โหถ้าประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยพี่พึ่งมองเข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะเดี๋ยวให้พี่พึ่งกับพี่ไอช่วยกันประกอบนะครับ
ได้เลยค่
เดี๋ยวผม
อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้
ะ
วันนี้นะเราจะพาซูซูเนี่ยมาเจอกับสมาชิกใหม่เขายังไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะ
ใช่ ใช่เป็นการพบกันครั้งแรกมีงู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันอะไรอะครับ
หมา vs หนู
ทำไมลูกบอลมันกลิ้งเองได้ผมสงสัยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเฮ้ยมันสงสัยมากเลยดีม
มันสงสัยพี่
มีงูเขาน่าจะยังไม่เคยเจอสัตว์เลยนะ
อันนี้ครั้งแรกของมีงูนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ได้นะ
อย่ากินนะ อันนี้เป็นพี่เธออีกนะ
อันนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านนะ
เขาเกิดก่อนมีงูอีกนะ
เขามาก่อนนะนี่นั่งดูเลย โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยเฮา
เฮ้ย
หนูหัวใจวายตายทำไงเนี่ย
ทักทาย
เอ้
เฮ้ย
ย
ปกติไม่เคยเห่าเลยนะ
ใช่ไม่เคยเห่าเลย
ดูดิ แล้วซูซูจะเป็นไงบ้างเนี่ยซูซูจะตกใจโอ้ย
โอ้ยอย่าเห่าโอ้ยนี่เปื้อนหรอก
มีงู เฮ้ยเฮ้ยมันเห่าอ่ะ
โอ้ยมันเห่าสวัสดีค่ะยัง
โอ้ย
เก็บเลยเก็บเลย
เห มือนอยากจะเล่นด้วยนะที่พี่ดูอ่ะมันไม่ได้แบบตกใจอะไร
ใช่ อยากจะเล่นด้วย
เอาไงดีเนี่ยซูซูเนี่ย
ซูซูก็ดูโอเคนะพี่แต่มีงูเนี่ยสิ
สงสัย
<laughs>
นี่เป็นที่มาของคำว่าหมาสงสัย
หมางง เอ้ยเอ้ยเห่าเห่า
เฮ้ย มันไม่หนีอ่ะดีมเปิดให้มันออกมาหน่อย
ดูมีงูดิ
นี่
มีงูนั่ง
นั่งนั่งมีงูนั่ง
<laughs>
มีงูนั่งดูเฉย
นี
นี่
่
จะออกไหมก็ไม่ได้จะออกดิ
ไม่ได้จะออกนั่งลง
นั่งลง
นั่ง
นั่งนั่ง นั่ง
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 เก่ง
เอ้ย IQ 200ครับหมาผม
ลาเซนนะ
<laughs>
IQ 30
โอ้โห
ไปแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วซูซูไม่ได้วิ่งเป็นสุขกันทีวันนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะ
อันนี้เขาให้มาสวัสดี สวัสดีค่ะยังแต่ซูซูก็ดูไม่ตกใจนะ ถ้ามีงูมันงับทำไง
มันรู้หรือเปล่าหนู รู้จักไหมหนู
หนูเนี่ยหนู
รู้จักไหมหนู เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โหมันประกอบยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ยาก
ใช่
อันนี้เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนนะ
มี3ชั้นด้วย
อ่ะ อันนี้คือตัวล็อกนะคะ
มีตัวล็อกอ๋อตัวล็อกเป็นยางแบบนี้นะครับ
ใช่ ไม่งั้นมันจะมาอยู่
มันจะหลุด
แล้วห้องนอนอยู่ชั้นอะไรเนี่ยรู้ยัง
ให้ซูซูเลือกเลยค่ะว่าอยากนอนชั้นไหน
นอนได้ทุกชั้น
ใช่
จะเดินขึ้นชั้น3ไหวหรือเปล่าซูซูอะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ซิลอันนี้เป็นเตียงของซูซู
ดู
ใช่ ไหนอันนี้มันเป็นเตียงของซูซู มานอนได้ไงเนี่ย
มันเตียงเด็ก
เตียงเด็กที่ไหนล่ะไหนเนี่ยซูซูขึ้นนอนดิ นี่มันอยู่บนนี้
ก็คือนอนสิ
ซูซู
มันไม่กล้ามันไม่กล้าที่สูง
มันไม่กล้าที่สูงที่ไหนอ่ะมันไม่สูง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้คือเตียงเห็นไหม
อ๋อดูดิ
<laughs>
นามากุ้ง
อย่าทับอย่าทับซูซู
บ้าน
ตรงที่พี่ดีมประกอบนี่จะเป็นบ้านนะครับ
ใช่แล้ว
ไหนโอ้โหประกอบเหมือนแบบเราเล่นจิ๊กซอว์เลยอะ
ใช่
มาเดี๋ยวให้ซูซูเข้าอันนี้นะอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ห้องน้ำหรือบ้านก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
Oh, the timber, the riviera, and do the rasta.
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห ซูซูบอกว่าปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้ซิลรู้ป่ะซูซูอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ ตอนนี้นะครับ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ดีม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านวัยเกษียณของซูซูนะ
โอ้โห นี่นะครับมาดูเลย
บ้านใหม่
โอ้โห
3 ชั้นเลยนะคะ
มี3ชั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช
ใช่ อยู่คนเดียว
่
นั่งประกอบกันไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
ใช่1 ชั่วโมง
เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะ
งงอยู่
มีอะไรกันบ้างเนี่ย
นี่
ชั้น1นี่จะเป็นอะไรครับพี่ทีม
ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เอาไว้ชิงช้าชมวิวนะคะ ออกกำลังกายเสร็จสามารถกินน้ำได้เพราะหิวน้ำ
อันนี้คืออะไรอ่ะ กระเด้งกระเด้งอ่ะ ลองเปิดดิ
ชิงช้า
ไหนลองเปิดดู
นี่
นี่
นี่เลย
เลย
โอ้โห ซูซูเข้าบ้านแล้ว
เอ้ย ชอบไหมซูซู
โอ้ย มีไม้กระดกด้วย
ใช่ไม้กระโดด
ไม้กระโดดนี่เขากำลังสำรวจบ้านใหม่อยู่พี่
มุดอยู่มุดอยู่
สำรวจบ้านใหม่เหรอ
นัท เขาก็แบบอุ้ยทำไมบ้านฉันเปลี่ยนไปนะบ้านฉันมีสีชมพูด้วย
<laughs> บ้านที่
สีชมพูแบบพริงเกิล
ไม่คุ้นเคยใช่ไหม อันนี้คือที่หมุนเนี่ย ซูซู
ใช
ที่หมุ่น
วงล้อ
เฮ้ย อันนี้มันลื่นกว่าเก่าอีกนะอันเนี้ย
ใช่ลื่นกว่า
โห
แล้วก็มีน้ำ
ของใหม่ต้องดีกว่าเดิม
นี่
ซูๆมานี่เร็วเร็วมาเยี่ยมชมชั้นสอง
ไหนซูซูมาลองขึ้นที่กระดกก่อน อ๋อไม่ขึ้น
ไปไหนแล้วอ่ะ
ของเล่นมีแต่ไปมุดรูอะไรไม่รู้เนี่ย อ้าว อ้าว
อ้าว
อันนี้เป็นเครื่องบด
เครื่องบดหนู
<laughs> ซื้อเครื่องบดหนูมาให้ผมทำไมเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย เขาชอบเล่นอันนี้
เออคุยใหญ่เลย
อุ้ยมุดมุด
อุ้ย บ้านสีชมพูฉันใฝ่ฝันมานานแล้ว
อืม ฉันอยากได้
ไม่คิดว่าจะได้ตอนอายุขนาดนี้
<laughs>
นี่ ลองเอาขึ้นไม้กระดกนะ
โอ้โห เดินลง ไม่ชอบ
ไม่ชิน ไม่ชินนี่ โอ้ย
นี่เฮ้ยหมุนเลย
เฮ้ย
หมุนไหมหมุนไหม
ปั่นเลย
ออกกำลังกาย
ไม
อ๋อยังไม่อยากเล่น
่ ขอชมเฉยๆก่อน
ชอบเล่นแบบเป็นที่บดมากกว่า
อืม
สำรวจชั้น2หน่อย โห ชั้น2นี่มีบ้าน
แล้วก็มีอาหารด้วยนะ
มีอาหารของซูซูด้วย
ชั้นสองเนี่ย
แทนแทน โอ้ยมันเปิดปิดได้ง่ายมากเลยนะครับ
ชั้นสองนี่คือต้องบอกเลยว่ามีเมนูจานโปรดนะคะ นั่นก็คือหนอน
อุ้ย ฉันชอบชั้นนี้จังเลยโหหิวนี่เองอ่ะ
ฉันชอบกินหนอน <laughs>
เยี่ยมชมบ้านหน่อยไหมซูซู
อันนี้เป็นบ้านที่มีอีกหลังหนึ่งด้วยเหรอ
ใช
มี2 หลังเลยเหรอ
่
ใช่สองหลังอยู่คน่เดียวตามภาษาวัย
ใช
นี่
เกษียณ
โอ้โห เข้าบ้านแล้ว สำรวจบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะ
ชั้นล่างเป็นฟิตเนส
เอ
ชั้นนี้เป็น
ชั้นบนเป็น
อ
บ้าน ชั้นนี้ฟิตเนส อันนี้บ้านอาหาร
เฮ้ยซูซูพี่นาซูซูเข้ามาทางนี้แล้วพี่นานี่อยู่ด้านหลังนี่
อันนี้ พี่นัทดูกำลังจะลงไปชั้นหนึ่ง
มา
นี่เขามีท่อนะ เพื่อเชื่อมแต่ละชั้นนี่
ใช
อ๋อ ก็คือจะขึ้นลงเองได้หมดเลย
่ ใช
ใช่
่
เราไม่
ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ต้องจับนี่
อันนี้เป็นชั้นดาดฟ้า
มีด่านฟ้าเดี๋ยวด่านฟ้าขึ้น
อืม
ใช่
ไปไม่ได้
เพนท์เฮาส์
อืม กินหนอนใหญ่เลยสงสัยเมื่อกี้ออกกำลังกายเยอะ
ไหนอยู่ชั้นไหน
หิวอยู่ชั้นสองนี
ตอนนี้ ซูซูอยู่ที่ชั้น2นะครับ
่
กินข้าวอยู่
โอ้โห
ให้ซูซูได้กินข้าวก่อนนะคะ
ผมตื่นเต้นดีใจกับบ้านใหม่ จนผมหิวไปหมดแล้ว
<laughs> ชั้น3นะคะ
มาเดี๋ยวพี่ดีมนะครับ จะพาซูซูไปสำรวจชั้น3ก่อน
ชั้น 3
โห นี่มีบ้านใหญ่เลยนี่
ใช
ใช่ อันนี้เป็นค่ฤหาสน์ลอยฟ้านะคะ แต่ทางเข้านี่เราเข้าทางนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นลิฟต์
นี่
ไหนมีลิฟต์อีกเหรอ
มีลิฟต์
มีทางเข้าส่วนตัวค่ะ
นี่เชิญค่ะ
อ๋อ เราให้เขาเข้าตรงนี้ก็ได้
ไปเลย เอาละ
โอ
เต้
ปีน
้
นดูซิซูจะเข้ามาได้ไหม
ไปฝั่งนู้นสู้ๆฝั่งนู้น
ไหน
มันไม่ไป
ซูซูบอกว่างงจัง ไม่คุ้น
ซูซูบอกว่า
นี่คืออะไรเนี่ยอุ้ย
มาแล้วนี่ไ
น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งขึ้นี่มาแล้วเห็นไหม
โอ้โห แล้วก็จะเข้ามาใน
จริง
โผล่ออกมาแล้ว
บ้านเลย
อะไรมันติดอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ
เมื่อกี้อะไรติดเมื่อกี้อะไรติดหาง
้ย เอ้ย โอ้โห เหมือนเขาชอบมาก กลับไปที่เดิมแล้ว
ใช่ ไม่ไม่ไม่ฉันยังสำรวจไม่จบ
นี่ไงออกมา
โอ้โห มีชั้นแบบชั้นลอยด้วย
ลงข้างล่างเร็ว
ฉันลอย
เออ
มีข้างล่างด้วยนะ
เป็นไง สมฐานะไหม
แล้วก็ลงบันไดตรงนี้นะครับ
ลงบันไดเร็ว
มันไม่กล้ามันไม่กล้า
อ่ะยัง เอ้ย
มา
จะถลายเหรอ
อันนี้น่าจะ
หลังเนี้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ
3ห้องนอน 2ห้องน้ำนะครับ โอ้โห
หนึ่งห้องนั่งเล่น
<laughs>
ซิ้วเสียงดังมันตกใจ สำรวจว่าหลังคาบ้านรั่วหรือเปล่า
ลงมาเลย
ลงแล้ว
ลงบันไดมาแล้วนะครับ
แล้วตรงนี้นะคะก็มีทางเชื่อมมีชั้นล่างแล้วก็ตรง
โอ้ยมีชั้นล่างด้วย
ใช
นี้มีทางเชื่อมด้วย
่
อ๋อ ตรงนี้ก็มีรูลงไปชั้น2ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะลงมาไหมนี่ซูมาแล้วลองดูซูจะเข้ามาไหมตรงนี้
นางเอานิ้วเข้าไปดิ
นี่
บ้านใหม่
อุ้ย
ว้าว ปีนหลังคาแล้ว
ไม่ลงข้างล่างนะ แต่ปีนหลังคา อ้าวซูซู
คือลงมาแล้ว
ซูซูบอกว่าลงไปฟิตเนสก่อน
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้กินเยอะ
อ๋อ เมื่อกี้กินเยอะเหรอ มาแล้วนี่
โอ้
นี่ ต้องออกกำลังกายนะครับ น้องๆ กินแล้วเราต้องออกกำลังกายหน่อย โอ้โห แล happy มากเลยอะดิม
happy มีความสุข กินหนอนไม่หยุดเลย
แก้มตุยเลย
น่าจะชอบสุดก็คือหนอน คลิปนี้นะคะก็พามาดูบ้านซูซูหลังใหม่นะ เป็นบ้านวัยเกษียณนะคะ
น้องๆบอกว่าคิดถึงซูซูมาก
ใช่ จริงๆซูซูก็ยังอยู่นะ ยังอยู่แล้วก็นอนทั้งวัน เป็นวัยเกษียณ <laughs> นานๆถึงจะได้ออกมาทำงานนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ถ้าน้องคนไหนนะคะ ชอบที่พวกเรามาทำคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย